ครับจาก quiz เมื่อกี้ที่เราให้เขียน hello ต่อท้ายหลังสุดนะครับจริงแล้วตัวฟังก์ชัน open เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันที่รองรับการต่อหลังสุดที่เราได้เกริ่นมาแล้วคือโหมด append หรือโหมดตัว A นั่นเองครับแค่ก็คือจากโค้ดเนี่ยตอนแรกที่เราใช้เป็นโหมด R บวกใช่ไหมครับแล้วเราต้องมีการ read เพื่อให้ตำแหน่ง cursor เราวิ่งไปท้ายสุดก่อน ถ้าเกิดเราเปลี่ยนโหมดเป็นอันนี้ A บวก A บวก A ก็คือ append นะครับสามารถ write ต่อท้ายได้เติมบวกก็คือว่าให้มัน read ได้ด้วยคล้ายคล้ายคล้ายๆ W คล้ายคล้ายๆ R บวกครับก็คือ R คือ read ทาง write A บวกก็เหมือนกัน ก็เป็นทาง read ทาง write ดังนั้นพอเราเป็น A บวกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสั่ง f.read เพื่อเลื่อน cursor ไปท้ายสุดแล้ว เราสามารถตัดมันทิ้งออกไปได้เลยนะครับ คือพอเปิดไฟล์ปุ๊บเราก็สั่ง f.write hello ได้เลย สิ่งที่มันทำคือมันจะเอา hello ไปเขียนต่อท้ายไฟล์ให้นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อย seek กลับมาเป็นที่ศูนย์แล้วก็ print สิ่งที่ read ออกมาได้ ก็จะว่าก็สามารถเขียนฟังก์ชันที่เขียนต่อท้ายได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องสั่ง read ก่อนครับ